ประกาศราชกิจจานุเบกษาฉบับล่าสุด ได้ประกาศไว้ดังนี้ การใช้คำนำหน้านามสตรีผู้ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้า พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินธรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่า โดยที่ทรงพระราชดำริด้วยพระราชหฤทัย ระลึกถึงพระเดชพระคุณ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงสถาปนาเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้า อันเป็นเครื่องราชอิสริยาภรณ์ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเป็นพระมหากรุณาธิคุณ แก่บุรุษและสตรี ผู้ที่มีความจงรักภักดีทำประโยชน์ให้แก่แผ่นดินเป็นที่ประจักษ์ โดยเฉพาะสตรีผู้ที่ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้า นับเป็นผู้ที่ได้รับเกียรติยศจากองค์พระมหากษัตริย์ สมควรได้รับการยกย่อง แม้มิได้สมรส จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สตรีทุกคนที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้า ชั้นปฐมจุลจอมเกล้า และชั้นทุติยจุลจอมเกล้าวิเศษ ใช้คำนำหน้านามว่าท่านผู้หญิง และให้สตรีทุกคนที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้า ชั้นทุติยจุลจอมเกล้า คติยจุลจอมเกล้า และจตุคถะจุลจอมเกล้า ได้ใช้คำนำหน้านามว่า คุณหญิง ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ สาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประกาศณวันที่ สี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นปีที่ เจ็ด ในรัชกาลปัจจุบัน สำหรับเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณีนั้น ท่านก็ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าฝ่ายใน ชั้นปฐมจุลจอมเกล้า และเหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่ สิบ ชั้นที่หนึ่ง ตั้งแต่วันที่ สามสิบ เมษายน พุทธศักราช สองพั ห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งก็ได้ประกาศราชกิจจานุเบกษาไว้เมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็ชัดเจนที่สุดนะคะ สำหรับราชกิจจานุเบกษาพระบรมราชโองการฉบับนี้ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สตรีผู้ที่ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้า นับเป็นผู้ที่ได้รับเกียรติยศจากองค์พระมหากษัตริย์ สมควรได้รับการยกย่องแม้มิได้สมรส ค่ะก็คงไม่ต้องพูดอะไรเพิ่มเติมอีกแล้วนะคะ แอดก็หวังว่าราชกิจจานุเบกษาอันนี้ชัดเจนที่สุด และก็หวังว่านะคะก็มีความคาดหวังว่าในการเสด็จครั้งต่อไปเราก็คงจะได้มีโอกาสได้เห็นเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณีได้โดยเสด็จด้วยอีกครั้งนะคะ